บ้านอาชีพกู๋เล็กสวัสดีค่ะ วันนี้จะมาชวนพี่ๆทำถั่วดำน้ำกะทิจ้า มีเคล็ดลับทำให้น้ำกะทิสีสวยไม่แตกมันมาฝากด้วยจ้า
สวัสดีครับผมกูเล็กพ่อค้าสอนทำขนม พี่ๆท่านใดที่ชอบทำขนมหรือทำเครื่องดื่มไม่ว่าจะทำทานเองหรือทำเป็นอาชีพเสริมนะครับอย่าลืมกดติดตามช่องของผมแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งติดตามด้วยเพราะเวลามีคลิปใหม่ๆก็จะได้รับการแจ้งเตือนครับ
เริ่มจากเตรียมถั่วก่อนนะคะ ตั้งน้ำให้เดือด1หม้อค่ะ ใส่ถั่วดำลงไป รอให้น้ำกลับมาเดือดอีกรอบนึงค่ะ พอน้ำในหม้อกลับมาเดือดแบบนี้แล้ว เราก็ปิดแก๊สเลยค่ะ ปิดฝา อบเอาไว้ในน้ำร้อนแบบนี้ประมาณ 2-3 ชั่วโมงค่ะ หรือถ้าใครจะทำตอนเย็นก็ได้นะคะ ก่อนนอน แล้วก็แช่ข้ามคืนไปเลยค่ะ พรุ่งนี้เช้าเราค่อยมาต้มต่อ พอครบเวลาแล้วเราก็มาติดเตาค่ะ ต้มต่อจนสุกเลยนะคะ หลังจากที่น้ำกลับมาเดือดใหม่นะคะ เราจะหรี่ไฟลงนะ ต้มรอบที่2เนี่ยอย่าให้น้ำเดือดแรงมากนะคะ ไม่อย่างนั้นเนี่ยถั่วเขาก็จะเละเม็ดไม่สวยเนาะ ตอนนี้หมูต้มมาได้ประมาณสักเกือบ 20 นาทีแล้วนะคะ เราจะมาเช็คถั่วดูค่ะ เนี่ยตักขึ้นมานะ แล้วลองบีบดูนะคะถ้าบีบแล้วเขานิ่มได้แบบนี้หรือว่าลองชิมดูก็ได้ค่ะ ถ้าเขานิ่มแล้วสุกแล้วก็เป็นอันว่าใช้ได้ อันนี้หมูจะพอแล้วนะจ๊ะ ปิดแก๊สเลยค่ะ ให้นำถั่วของเรามาล้างเลยนะคะ อย่าปล่อยทิ้งเอาไว้ในหม้อนะ เพราะว่าน้ำเขาร้อนอยู่นะคะ มันก็จะสุกต่อไปเรื่อยๆ ทำให้ถั่วเราเละได้ค่ะ เนี่ยเห็นไหมน้ำดำเลย ใช้วิธีล้างผ่านน้ำอะค่ะ วิธีการทำแบบนี้ 1ก็คือจะช่วยหยุดความร้อนเนาะ ไม่ให้ถั่วเราระอุ แล้วก็บานเกินไปจนกระทั่งถั่วเละนะคะ 2ก็คือ การล้างถั่วนี้ช่วยทำให้น้ำกะทิเวลาที่เราทำเสร็จแล้วอะน้ำเขาไม่ดำนะคะ สีน้ำกะทิก็จะสวย แค่ดูว่าน้ำที่ไหลออกมาไม่ดำก็เป็นอันว่าใช้ได้ค่ะ เสร็จแล้วก็สะเด็ดน้ำพักเอาไว้ค่ะ เนี่ยค่ะ ถั่วต้มเราก็จะเม็ดสวยเลย ไม่มีเม็ดแตกเลยเห็นไหม คราวนี้เรามาดูส่วนผสมทั้งหมดค่ะ อันนี้ก็คือถั่วดำที่เราเตรียมเอาไว้แล้วนะคะ น้ำตาลมะพร้าวอย่างดีเนาะ จะช่วยทำให้ขนมเราอร่อยขึ้นค่ะ แล้วก็จะมีเกลือ หัวกะทิ วันนี้หมูใช้เป็นกะทิสดนะคะ เวลาไปซื้อที่ร้านบอกเขาว่าเอาคั้นแห้งค่ะ เขาจะไม่เติมน้ำลงไปให้เรา เราจะได้หัวกะทิแบบข้นๆ เอามาทำขนมจะได้รสชาติที่อร่อย ในสัดส่วน 750 กรัมเนี่ย เราต้องใช้มะพร้าว 1 กิโลครึ่งนะคะ สุดท้ายค่ะจะเป็นหางกะทิ ที่ร้านเขาจะมีให้เรามาอยู่แล้วค่ะ เรามาต้มหางกะทิก่อนนะ น้ำตาลค่ะ เกลือ ในส่วนของเกลือนะคะ เวลาใส่เนี่ย ให้ทยอยใส่ก่อนอย่าเพิ่งใส่หมด เพราะว่าเกลือบางบ้านก็อาจจะมีความเค็มไม่เท่ากันค่ะ ตั้งไฟนะคะ ให้น้ำตาลละลายแล้วก็ให้หางกะทิเราเดือดก่อนจ้ะ หางกะทิเดือดแล้วนะคะ เอาให้เดือดแรงๆแบบนี้เลยนะ ตามด้วยหัวกะทิเลยนะจ๊ะ เดี๋ยวเรารอในหม้อนะคะ ให้เดือดอีกแป๊บหนึ่งค่ะ ตอนนี้ในหม้อเริ่มเดือดแล้วนะคะ เอาแค่นี้พอนะ ปิดแก๊สเลยนะจ๊ะ คนนิดนึงค่ะ นำกะทิมาเทใส่ในส่วนของถั่วดำเลยนะจ๊ะ ทำง่ายมากๆ สีสวยเลยล่ะค่ะ สีเนี่ยขึ้นอยู่กับน้ำตาลมะพร้าวที่เราใช้นะ สีอ่อนสีเข้มเราก็จะได้สีประมาณนั้นล่ะค่ะ ทำเสร็จแล้วต้องชิมก่อน ใครจะใส่ข้าวเหนียวเพิ่มก็ได้นะคะ นี่ น่าทานมาก หอมน้ำตาลมะพร้าว อร่อยค่ะ ไม่หวานมากนะคะ ถั่วนุ่มกำลังดีเลยจ้ะ ไม่เละ อร่อย ลองทำดูนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ หมูฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe อ้ออย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดเวลามีคลิปใหม่ๆค่ะ ไว้พบกันในคลิปหน้านะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ